สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะนุชจะพามือใหม่นะคะ มาเพาะเมล็ดโชค9ชั้นนะคะ วัสดุที่ใช้นะคะ ก็จะมี มะพร้าวสับ เป็นสับเล็กนะคะ1ส่วน แล้วก็ขุยมะพร้าว1ส่วนนะคะ แล้วก็เพอร์ไลท์อีก1ส่วนนะคะ ถ้า ไม่มี มะพร้าวสับหรือว่าเพอร์ไลท์นะคะ ก็ใช้แค่ขุยมะพร้าวอย่างเดียวก็ได้นะคะ และ เมล็ดโชคเก้าชั้นของเรานะคะ เมล็ดโชคเก้าชั้นของเรา จะเป็นเมล็ดสีขาวนะคะ ก็จะใช้ที่1เมล็ดนะคะ ต่อ1กระถางไปเลยนะคะ ที่วิธีการเพาะมันจะมี2แบบค่ะ ก็คือ ใช้ที่เป็นตะกร้าใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ จะใช้แบบนั้นก็ได้ แต่ถ้าเป็นแบบนั้นก็คือเราจะวางเมล็ดได้เยอะ แล้วพอเวลาเขางอกมา ถ้าเราวางกันชิดเกินไปนะคะ รากเขาจะไปพันกัน แล้วเวลาที่เราแยกรากเขาอาจจะหักได้นะคะ เพราะฉะนั้นนุชแนะนำนะคะ ถ้าใครมีน้อยนะคะ ก็คือให้ใช้1เมล็ดต่อ1กระถางไปเลยนะคะ จะง่ายนะคะ ต่อไปนะคะ ได้ส่วนผสมมาแล้วนะคะ ก็ให้คลุกเคล้ากันไปเลยนะคะ คลุกเคล้ากันไปเลย จะแช่น้ำหรือไม่แช่น้ำก็ได้นะคะ แช่น้ำหรือไม่แช่น้ำก็ได้ แต่ส่วนมากนุชก็จะไม่ค่อยแช่นะคะ นุชก็จะ ทำเลยนะคะ จะใช้เฉพาะขุยมะพร้าวก็ได้นะคะใช่ค่ะ จะใช้แค่ขุยมะพร้าวก็ได้ แต่ถ้าเป็นมะพร้าวสับก็เป็นสับเล็กนะคะ ไม่ต้องใช้สับใหญ่ ใช้สับเล็กค่ะ หลังจากที่ได้แล้วนะคะ เราก็ใช้กระถางค่ะ ใส่ลงไปเลย หนึ่งเมล็ดต่อ1กระถาง ใส่ให้เต็มเลยนะคะ ใส่ให้เต็มเลย แล้วก็เจาะรูตรงกลางนะคะ แล้วก็เอา เมล็ดโชคเก้าชั้นนะคะ เอาเมล็ดโชคเก้าชั้น ใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องลึกมากนะคะท่านผู้ชม ไม่ต้องลึกมากค่ะ ใส่ลงไปเลย ค่ะ แล้วก็ ให้ทำการรดน้ำนะคะ รดน้ำเช้าเย็นไปเลยค่ะ รดน้ำเช้าเย็นไปเลย ยังเล็กอยู่นะคะสามารถรดน้ำเช้าเย็นได้เลย แล้วก็ใส่ 1 เมล็ดต่อ 1 กระถาง เจาะรู แล้วก็เอาเมล็ดใส่ลงไป วางในที่ร่มนะคะ สามารถวางในที่ร่มได้ค่ะ แล้วก็รดน้ำค่ะ ก็นำไปวางในที่ร่มนะคะ แล้วก็รดน้ำได้เลยเช้าเย็นค่ะ แล้วเดี๋ยวนุชจะแนะนำขั้นตอนต่อไปนะคะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ